ครับสวัสดีครับ ตอนนี้กำลัง สีข้าวนาปัง ฮอดฤดูมันแล้ว ปีนี้ข้าวมีราคาแต่ว่าข้าวบ่หลาย เขากำลังเกี่ยว เกี่ยวข้าวนาปัง ยามมันมีราคาเพิ่นบ่ได้หัวซามันปานใด นาพญาหลัด นาเจ้าของมันได้เกี่ยวอีกอาทิตย์หนึ่ง